ก็นี้นะคะ แกะผลิตภัณฑ์แล้ว แพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะคะ แพ็กเกจก็จะดูแบบ glow ๆหน่อยนะคะ สวยหรูเดี๋ยวมาดูครีมเนื้อครีมข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่นะคะ เป็นเนื้อครีมสีขาวนะคะ กลิ่นเหมือนน้ำมันมวยอะ อารมณ์กลิ่นนั้นเลยอะ แต่ดูเป็นเนื้อครีมเหมือนแบบที่เขาบอกว่ามีส่วนผสมของวิตามินอ ีแล้วก็คอลลาเจนบำรุงผิว แต่กลิ่นเหมือนน้ำมันมวยอะ เดี๋ยวนะคะ เราจะมาลองดูที่แขนเรานะคะว่า จะรู้สึกยังไง อุ้ย <laughs> มีความกระเด็น นี่นะคะ เดี๋ยวจะนวดที่แขนโอ เขาบอกว่าลูบ ใช้วิธีการลูบนะคะ ตัวนี้คอลลาเจนก็จะช่วยทำให้ผิวเปลือกส้ม ลดเลือนผิวเปลือกส้มนะคะ <laughs> มีความเยอะ <laughs> เยอะอีกแล้ว นี่นะคะ หย่อนคอย ก็นวดนะคะ โอก็ใช้วิธีการลูบแล้วก็นวด โอรู้สึกเลยว่าครีมอ่ะมันมีความร้อนอ่อนๆนะคะ มันร้อนแล้วก็ รู้สึก ผิวมันมีความนุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็กลิ่นไม่แรงมากนะคะ ก็เขาบอกว่าให้นวดวัน2เวลานะคะ เช้าเย็น แล้วก็ อย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้มันจะมีส่วนผสมของวิตามินอ ีแล้วก็คอลลาเจนจะช่วยลด ผิวเปลือกส้มนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะคะ ตัวนี้ โอ้ให้ผ่านนะคะ ตัวนี้โอแนะนำเลยนะคะสำหรับสาวๆที่มีเซลลูไลท์นิดหน่อยสามารถใช้ได้ ก็อย่าลืมออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ แต่ตัวนี้ คอลลาเจนช่วยเรื่องผิวได้จริงๆ โอ้รู้สึกดีนะ รู้สึกว่าผิวมันมีความกระชับขึ้นอะแค่นวดประมาณ5นาทีเนี่ย มันรู้สึกได้เลยว่า ผิวมันอะ มันยกกระชับขึ้นจริงๆอะให้ผลนะคะ ตัวนี้ก็ให้ช่วยออกกำลังกายเพื่อให้ แขนมีความกระชับขึ้นผิวมีความกระชับขึ้นนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ มันจะแตกต่างกับตัวนี้มาก ตัวนี้ทาไปแล้วรู้สึกเย็น ตัวนี้โอไม่แนะนำเลยนะคะ ถ้าแนะนำเป็นตัวนี้เลย เพราะว่าเขาก็ มีโลโก้ติดอยู่แล้วนะคะ ว่าตัวนี้ เป็นยอดขายที่มียอดขายดีนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้